อันนี้ไก่ได้มาใหม่ๆเนาะแม่เนาะก็ต้องมาล้างน้ำก่อนเนาะ
อืม จ้า
ล้างสักสองน้ำเนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปสะเด็ดน้ำนะครับผม
เจ้าต่อไปเราจะมาหมัก ไก่นะเจ้า มีน้ำหนึ่งถ้วยตวงเนาะหรือประมาณสอง สองร้อยมิลลิลิตรนะเจ้า เกลือสามช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาเจ้า นี่เราก็จะคนๆให้มันละลาย ถ้าละลายเสร็จแล้วก็ ไก่ลงไปแช่นะเจ้า เราจะแช่ไว้ประมาณ สามสี่ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งคืนนี้เราจะแช่ค้างคืนไว้เลยเนาะ วันพรุ่งนี้เราจะได้ทำข้าวมันไก่นะเจ้า
ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความชุ่ม ในของเนื้อไก่นะฮะ
จ้ะ
ยังไงก็เดี๋ยวต้องคนให้น้ำตาลกับเกลือละลายกว่านี้ด้วยจ้ะ
จ้ะ วันนี้เรา
เนาะ
ใช้ไก่ประมาณแปดขา
แปดขาเนาะตัวนี้หรือไก่ประมาณสองกิโลเลย
อ่า สองกิโลกว่าเลยแหละเนี่ย
เราจะทำข้าวมันไก่กันก็เนาะ
อืม ข้าวมันไก่กินทั้งทั้งวัน จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวเราคลุกคลุกคลุกเราก็จะเอาไปแช่เข้าตู้เย็นไว้เนาะ
แช่ใน ตู้เย็นไว้
ช่องธรรมดา
ในช่องธรรมดา แล้วพรุ่งนี้เราจะมาลงมือทำกันเนาะ
จะ
เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวบ้านสวนป้าดาวจะมาทำข้าวมันไก่เนื้อนุ่ม น้ำจิ้มสูตรเด็ดนะเจ้า ไก่นี่เราหมักไว้เมื่อตะคืนแล้วเจ้า เราจะมีสูตรหมักไก่คือใส่น้ำ หนึ่งถ้วยหรือสองร้อยมิลลิลิตรถ้วยประมาณเนี้ยถ้วยแกงเรานะเจ้า ใส่เกลือสามช้อนชา แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนชาเจ้า แช่ไว้ ถ้ามันเป็นกลางวันเราก็แช่สามสี่ชั่วโมง อันนี้แช่ไว้แต่คืนแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างก่อนนะเจ้า เอาไปล้าง แล้วเราจะเอาไปต้มนะเจ้า เจ้า ส่วนที่โครงไก่นี่เราจะมาทำน้ำซุปนี่ต้องล้างให้สะอาดนะเจ้า สะเด็ดน้ำนะเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม ต้องตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่รากผักชีตัว แล้วก็ใส่ฟักนะเจ้า เรามีใส่ฟักตัวนะเจ้า ซี่โครงไก่นี่เราก็จะล้างสักสามน้ำนะเจ้า โครงไก่ เจ้า เจ้า ต่อไปเราจะเอา เอาข้าวสารมาผัดกับน้ำมันกระเทียมเจียวนะเจ้า มันจะได้หอมเนาะ เวลาเจียวกระเทียมต้องใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยละ แล้วก็เอา เอาก็จะเอาน้ำมันเก็บไว้ เนี่ยใส่ เจ้า เสร็จแล้วข้าวสารใส่ลงไปเลยเจ้า ต้องหมั่นคนนะเจ้า เพราะน้ำมันกระเทียมเจียวนี่จะทำให้ข้าวหอม เสร็จแล้วก็ใส่เกลือป่นนะเจ้า ไปประมาณสักสองช้อน ในข้าวนี่นะ เวลาอืมสอง
สองช้อนชาเนาะ
สองช้อนชาเจ้า ช้อนชา ต้องหมั่นคนไปเนอะ จะให้มันไหม้นะ <laughs> ไหม้แล้วมันลำแน่ พยายามคน
อันนี้นี่เราต้องผัดประมาณไหนฮะเราจะได้รู้ว่ามันใช้ได้ละ
ลองเม็ดข้าวขาวหน่อยเห็นไหมมันเริ่มเริ่มขาวเห็นไหม
ฮะ
อืม
ก็คือถ้าหากว่าผัดแล้วมันเริ่มเป็นสีขาวนี่ก็ แปลว่าใกล้ได้แล้วเนาะ
อืม อืม มันจะเบาแก๊สลง จะประมาณเนี้ย มากเกินไปเดี๋ยวจะไหม้เนาะ
แล้วก็เราก็จะไปหุงต่อเลยใช่ไหมฮะ
หุงต้องรอน้ำซุปก่อนน้ำต้มหุงเนี่ยถ้าเอาใส่น้ำแบบได้มันกลุ่มนี้นะ
เราจะใส่น้ำซุปซี่โครงไก่เนาะ
รอ อ่า น้ำเนี่ยกะน้ำที่เราจะต้มไก่เนี่ยเจ้า ต้องรอกำนี่เขาพัดเตรียมไว้ก่อน
โอเคถ้างั้นอันนี้เราก็ผัดคลุกๆรอไว้อันนี้เราปิดแก๊สแล้วเนาะตอนนี้เราแค่คลุกๆคลุกไว้กันมันไหม้เนาะ
ต้องรอ อืม เจ้า อืม จ้ะ
เดี๋ยวรอน้ำซุปแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เอาใส่หุงข้าวเนาะ
อืม เจ้าอันนี้น้ำที่เราเตรียมต้มไก่นะเจ้าเริ่มฮ้อนแล้วนะเจ้า
เดือดละ
เดือดละแล้วเราก็ เอารากผักชีใส่ลงไป เอาไก่ใส่แล้วลงไปเลย วันนี้เราจะทำนักนอนใจแปดขาสองกิโลกว่าเจ้า เพราะที่บ้านคนชอบกินข้าวมันไก่กันเนาะ แต่เมินๆจะกินครั้งหนึ่งได้กินบ่อยๆอันบ่อยๆเนาะ สองสามเดือนกินครั้งหนึ่ง เอาปิดฝากึ่งเดียวพอเดี๋ยวมันจะฟู <laughs> เจ้าตอนนี้ไก่ที่เราต้มเนี่ยก็ประมาณสัก
สี่สิบนาที
สี่สิบนาทีเจ้าพอสุกแล้วเราก็เอานอกน้ำเย็นเลยนะเจ้า นอกน้ำเย็นเลย ไก่มันจะเด้งดึงเจ้าเนื้อนุ่ม เราจะเอานอกน้ำเย็นไว้ประมาณสัก
สิบ
สิบนาทีแล้วก็
ไม่ถึงสิบนาทีสิบวิ
สิบวินาที
สิบวินาทียี่สิบวินาทีแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาออกแล้วฮะ
พักไว้เนาะ
อ่า ประมาณนี้ฮะ ก็ใช้ได้ละเดี๋ยวเราก็จะเอาไป หั่นให้ดูนะครับผม
เจ้าหลังจากที่เราเอาไก่ออกไปแล้วนะเจ้าน้ำซุปที่เหลือนี่เราก็จะเอาไปหุงข้าวนะเจ้า วันนี้เรา ที่บ้านนี่ใช้ข้าวประมาณสองถ้วยถ้วยนึงถ้วยน้อยๆนะเจ้า แล้วแต่ใครจะ หุงนักหุงน้อยเนาะกะเอา เกลี่ยข้าวให้ทั่วนะเจ้า
อันนี้คือขิงเนาะฮะ
ขิงเวลาหุงข้าวเราเอาขิงใส่ข้างหน้าด้วย มันจะมีกลิ่นหอมนะเจ้า
ขิงคือขูดเปลือกแล้วแล้วก็มาทุบๆๆเนาะฮะ
จ้ะ เจ้าน้ำซุปที่ เอาต้มไก่ตะกี้เราก็ตักตวงมา บดีใส่นักลงไปจะเดี๋ยวข้าวมันจะแฉะ จะแจะนะเจ้า
เดี๋ยวมันจะแฉะเนาะ
จะแฉะ ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ ทุบขิงแกนะเจ้าใส่เข้าไปวางข้างบนนะเจ้า เจ้าต่อไป น้ำซุปที่เหลือจากต้มไก่นะเจ้าเราก็จะใส่ซี่โครงเพิ่มลงไปนะเจ้า ใส่ฟักหั่น สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะเจ้าใส่เข้าไป ใส่ตั้งฉ่ายนะเจ้า แล้วก็กระเทียม พริกไทย พริกไทยเป็นเม็ดนะเจ้าใส่เข้าไป ใส่เกลือหนึ่งช้อนชาเจ้า เกลือป่น ต้มไปให้ฟักสุกนะเจ้า เจ้า อันนี้ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะเจ้า เปิดออกมาก็หอมกลุ่น เพราะมันหอมน้ำมันกระเทียมเจียวที่เราเอาไปผัดข้าวนะเจ้า แล้วก็หอมขิงด้วยเจ้า ข้าวออกมาก็จะนุ่มกลิ่นหอม เจ้า ต่อไปเราจะทำน้ำจิ้มนะเจ้า น้ำจิ้มเราจะมีสองสูตร สูตรนี้ก็จะลำไปแหมแบบหนึ่งเนาะ แล้วก็แหมสูตรนึงก็อันสูตรปู่ย่าตายายเปิ้นทำให้กินเนาะ เราก็จำไว้เจ้า ส่วนส่วนสูตรสูตรแรกนี่ก็มี
สูตรแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบที่เราทำกันเองแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้อร่อยนะ
อ่า อ่าฮะ
อ่า
ก็มี
เต้าเจี้ยวนะฮะ
เต้าเจี้ยวนะเจ้า เต้าเจี้ยวนี่
ใช้แปดช้อนโต๊ะ
แปดช้อนโต๊ะนะเจ้า นี่เราตวงมาแล้วเนาะ แปดช้อนโต๊ะแล้ว เอาใส่เครื่องปั่นนะเจ้า ถ้าบดนี่มันก็จะแบบไม่ค่อยละเอียดเนาะ ใส่เครื่องปั่นไปเลยแล้วขิงซอย
ขิงซอย
ขิงซอยสามช้อน
สามช้อนโต๊ะ
สามช้อนโต๊ะนะเจ้า หนึ่ง สอง สาม
อ่าแล้วก็พริกขี้หนู
พริกขี้หนู
หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง
หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ไผ่ไผ่มักเผ็ดก็ใส่นักได้
อ่าแต่นี้ใส่น้อยไว้ก่อนเผ็ดเอามันเติมทีหลังได้เนาะ
อ่าใส่ อืม อืม เจ้า นี่หนึ่งช้อนครึ่งเนาะ
อ่าแค่นี้พอละ
ช้อนช้อนแกงนะเจ้า แล้วก็ซีอิ๊วหวาน
ซีอิ๊วดำหวาน
ซีอิ๊วดำหวานนะเจ้า ห้าช้อนโต๊ะ
ห้าช้อนโต๊ะนะฮะ
นี่เขาตวงมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นก่อนเดี๋ยวเราจะมาใส่อ่า
น้ำ
น้ำตาลน้ำตาลปี๊บทีหลัง
เดี๋ยวกัน น้ำกระเทียมดองไปก่อน อันมันจะ
โอเคได้
หมุนไปได้น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองเนี่ยใส่สามช้อนโต๊ะฮะ
ใส่สามช้อนโต๊ะนะเจ้า น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บนะเจ้า สะเออประมาณ
เกือบเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะ
เกือบหนึ่งช้อนโต๊ะเจ้า ประมาณ
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปั่นก่อนนะฮะ
ปั่น เจ้าหลังจากที่เราปั่นส่วนผสมของน้ำจิ้มนะเจ้าเราก็เทลงไปนะเจ้า ก็ออกมา ละเอียดเลยนะเจ้า ต่อไปเราจะเอาน้ำซุป ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีเนาะ
ทัพพีทัพพีครึ่งนะฮะประมาณนั้น
หนึ่งทัพอ่านี่ก็จะ ก็ดูว่าความเข้มข้น ของ น้ำซุปเอิญของน้ำจิ้มจะเป็นอย่างไรเจ้า เราก็ล้างใน
เนี่ยใน
เครื่องปั่น
ในโหลที่ปั่นเราเนี่ยแหละเขย่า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 
เจ้า เสร็จแล้วก็
ใส่ขิง
ใส่ขิง
ขิงตำนะฮะหนึ่ง
ขิงตำละเอียดนะเจ้าหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนโต๊ะ
แล้วก็บีบมะนาวไปหนึ่งซีก เสร็จแล้วก็คนนะเจ้า คนๆให้เข้ากันเนาะ แล้วก็จิ้มดู ชอบรสชาติแบบไหนวะจะเติมเพิ่มได้เจ้า สูตรนี้มันบ่ตายตัวเนาะ
อ่าใช่แต่ตัวนี้เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ตักไปแยกกินของใครของมันใครชอบอยากใส่ขิงเพิ่มก็ไปใส่อยากได้พริกเพิ่มก็ไปใส่
อ่า ใส่พริก อืม
อะไรทำนองนี้นะฮะแต่รสชาติเนี่ยก็จะเป็น
เจ้า
แบบเดียวกับของ ข้าวมันไก่ที่ขายตามร้านกันเลยนะฮะ
เจ้า
ไหนชิมมาเป็นไงสิลองชิมสิ
อืม เจ้าอร่อย
เดี๋ยวเราจะไปทำอีกน้ำจิ้มหนึ่งเลยนะฮะ
เจ้า
น้ำจิ้มสูตรโบราณเนาะ
สูตรโบราณ เจ้า ต่อไปเราจะทำน้ำจิ้มสูตรโบราณเนาะ ที่ปู่ย่าเพิ่นเคยทำให้กินนะเจ้า ก็มีกระเทียม
กระเทียมเนาะ
แกะเปลือกให้เรียบร้อยนะเจ้า
กระเทียมใส่กี่หัวฮะ
ห้าหกกีบ แล้วแต่ว่า ชอบนักชอบน้อยเนาะ อันนี้นี่เราจะ
อันนี้ใส่เจ็ดกีบฮะเนี่ย
ถ้วย เจ็ด อืม เจ็ดกีบเนี่ย ใส่พริกโดย ใส่พริกขี้หนูนะเจ้า
พริกขี้หนู
พริกเอชี้ฟ้าก็ได้ พริกขี้หนูตอนนี้จะเขียมหน่อยเพราะว่าหน้าแล้งเนาะ
อ่า
เอาเป็นพริกชี้
หน้าแล้งมันไม่ค่อยมีนะก็ใส่พริกไปก็ประมาณ
อืม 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 ประมาณนี้จะ
สิบกว่าเม็ดเลยนะเนี่ย
อืม ใส่เกลือ เกลือป่นนะเจ้า เกลือป่นหนึ่ง ครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชานะฮะ
อืม แล้วก็ใส่น้ำซุป ใส่น้ำซุปให้น้อยนะเจ้า
ใส่น้ำซุปที่ต้มฟัก ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีนะฮะ
อืม ครึ่งทัพพี
ครึ่งทัพพีนะ แล้วก็ไปปั่น
จะปั่นนะเจ้า เจ้า เสร็จแล้วเราก็เทใส่ถ้วยนะเจ้า
นี่ปั่นเสร็จแล้วนะฮะ
ปั่นเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวจะใส่ น้ำส้มสายชู
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะนะฮะ
ปรุงปรุงปรุงแล้วก็จิ้มดูนะเจ้า
นี่เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วง่ายๆ
นี่น้ำจิ้มสูตรโบราณ
อืม มันจะมีน้ำ
ก็ประมาณนี้นะ
มีเกลือ มีน้ำส้ม
มีเกลือมีน้ำส้มสายชู
มีพริก อืม แล้วก็
เนาะ มีพริก
มีพริก
อ่า
กระเทียมเจ้า
กระเทียม
ปรุงรสตามใจชอบ เจ้า ตอนนี้น้ำซุปอย่างกระซุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ฟักกับเปื่อยแล้วใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเจ้า ตุ๋นให้มันเปื่อยเนาะ
แล้วก็ได้น้ำซุป
อืม
ต้มฟักกันนะฮะ
เจ้า เจ้า ตอนนี้ไก่เราก็เลาะกระดูกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เราจะหั่นนะเจ้า ไก่นี่ก็เด้งดึงเลยขนาดเจ้า เนื้อนุ่ม ใครที่เคยกินไก่อันข้าวมันไก่แห้งๆก็ลอง จำสูตรของป้าดาวไปทำเลยเจ้า ทดลองละ ว่าเนื้อนุ่มแต๊ๆนะเจ้า เดี๋ยวเราเอาไปลงจัดจานแล้วนะเจ้า เจ้า ส่วนไก่ที่เรายังไม่ได้สับเจ้า ยังไม่ได้กินเจ้า เราก็เอาใส่ในหม้อแล้วก็ปิดฝาไว้ มันจะไม่แห้งนะเจ้า มันจะนุ่มเหมือนเดิมอะ เด้งดึงเหมือนเดิมเจ้า เจ้า เสร็จแล้วเจ้า ข้าวมันไก่จากครัวบ้านสวนป้าดาวนะเจ้า ไก่เฮานุ่มๆนะเจ้า แล้วก็น้ำจิ้มมีสูตรเด็ด แล้วก็สูตรโบราณด้วยเจ้า ไก่นี่เฮาจะบ่แห้ง จะนุ่ม
ฉ่ำเนื้อฉ่ำเนื้อเนี่ยฉ่ำหนังไม่แห้งหนังเนี่ยเต่งตึงมากเนาะเพราะเราน็อกน้ำตัวนี้เนี่ยไก่เนี่ย
ฉ่ำ เจ้า
มันก็จะมีคนสอนไว้นะฮะในของฟิสิกส์และเคมีเขาบอกว่าไก่เนี่ยที่เราเอาไปใช้แช่น้ำเกลือก่อนเนี่ยนะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็มันจะดูดซึมน้ำเข้าไปทำให้ไก่อ่ะไม่แห้ง
อืมออกมาเต่งตึง
อ่า พอเขาเอามาทำเนี่ยเออมันก็แบบไม่แห้งนะมันเต่งตึง
นุ่ม นุ่ม เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่มมากฮะ
เจ้า แล้วก็บ่เค็มเตย
ไม่เค็มนะ
เจ้า
แล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดเนี่ยเราก็ทำกินกันเองมาตั้งหลายครั้งละเป็นปีๆหลายปีละ
อืม อือฮึ
เนาะกับแบบสูตรโบราณเนี่ยแม่ก็ได้มาจาก
สูตรโบราณเนี่ยก็น้ำ
ปู่เนาะ
ปู จากปู่จากย่าเพิ่นเคยแป้งเพิ่นเคยทำให้กินนะเจ้า อ่า
ก็เนี่ยแหละฮะก็ข้าวมันไก่จากครัวบ้านสวนป้าดาวนะฮะ
ถ้าอย่างใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า อืม